สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ สรพหก ประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผลการปฏิบัติงาน สรพหก รับคำร้องครเจ็ด จำนวน หนึ่ง ราย เป็นเงินจำนวน เก้าหมื่น บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย ในงวดที่ผ่านมาจำนวน หก ราย เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันยี่สิบหกบาทถ้วน
วันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวแทนจากบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ได้เข้าพบนางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพหก เพื่อหารือมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานด้านโทรคมนาคมและการสื่อสาร ผอ.สรพหก ได้ชี้แจงกฎหมายด้านความปลอดภัยในการทำงาน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์และเชิญชวนตัวแทนบริษัทเข้าร่วมโครงการฝึกอบรม ตามโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับบริหาร และคณะกรรมการความปลอดภัย กำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยธนบุรี โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น เป็นประธานเปิดงาน
วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพหก มอบหมายให้นางสุวรรณา พัชรพงษ์ศักดิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวมานิดาเฟื่องชูนุช นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่สปคสิบเอ็ด เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ณ โรงพยาบาลธนบุรี จากการตรวจสอบพบว่ามีการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนด พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ให้ข้อสังเกตเรื่องการกำหนดเวลาอพยพและรวมพลให้ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับการฝึกในปีที่ผ่านมา และให้เปลี่ยนอาคารฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มทักษะและการเรียนรู้ของพนักงาน และให้จัดทำรายงานผลการฝึกซ้อม ยื่นต่อสรพหก ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่เสร็จสิ้นการฝึกซ้อม
วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพหก พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สรพหก พร้อมใจกันแต่งกายด้วยผ้าไทย ตามนโยบายของกรม เพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมและเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสินีนาฏ บุญเนตร ผอ.สรพหก และประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก นางสาวพัฒไทยโคตรวิชา เข้าร่วมโครงการมอบของขวัญปีใหม่แก่ลูกจ้าง จัดโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับบริษัทปิ่นทองกรุ๊ปแมเนจเมนต์แอนด์คอนซัลแทนท์จำกัด โดยมีนายไพโรจน์โชติกเสถียร รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน และนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีเป็นผู้กล่าวรายงาน
ผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้ารับชมรับฟังข่าวสารและติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอเรียซิกซ์ ดอท เลเบอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เฟซบุ๊ก และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน